สวัสดีชาวข้าวมันไก่ทุกคนเลยนะฮะอยู่กับผมอีซี่นะฮะแล้วก็ขอโทษที่ห่างหายไปนานนะผมก็จะขอโทษเงี้ยเวลาผมห่างหายไปนานนะจริงๆกูก็แค่แบบ ขี้เกียจอะ จริงๆนะฮะคือคอมผมพังนะคือประเด็นคอมผมพังนะ ตอนนี้ก็ใช้โน้ตบุ๊กตัดต่อนะครับผมก็นะถ้ามันไม่ดีอะไรก็ขออภัยไปก่อนนะฮะส่วนคลิปนี้นะฮะก็คือขอคำเตือนไว้ก่อนว่า มันมีคำแบบคำหยาบเยอะมากฮะแล้วผมนี่คือประเด็นขี้เกียจตัดนะครับผมขี้เกียจตัดมากๆนะฮะก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ไว้ด้วยละกันนะฮะก็คงจะแบบนานๆลงคลิปทีไม่ได้ลงแบบทีๆแบบแต่ก่อนแล้วนะอ่ะโอเคไปดูคลิปกันเลยครับผม
แมนก้าเลือดก็เยอะยืนดูกูตายแทนที่จะเดินเห็นกูเข้าไฟก็เดินมาช่วย
มันมาอีกแล้ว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  มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยมึงมีธุระมีแค้นอะไรกับกูกูไม่เข้าใจไอ้สัตว์ จะวิ่งหาจะตีนกูอย่างเดียวเลยเนี่ย
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
ฮะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาไวเลสดิสัตว์เอาไวเลสดิเฮีย ไม่ได้แดกกูแล้วกูไปละ
ไปด้วย ไอสัตว์เอ้ย
กูไปด้วย <laughs> ไปแล้วเหรอ
ใครคือแอนวะ
ไม่รู้ใครคือแอนกูยังไม่รู้เลย
ใครคือแอนวะ
เครียด แล้วใครเครียด พวกกูสองคนก็เครียดนะแล้วใครเครียดเพิ่มอีกวะ อ้าวเชี่ยกูมาหามันทำไมเนี่ยบ๊ายบาย ไอ้ <laughs> เหี้ยนี่ ใครคือแอนวะ <laughs> ใครคือแอนวะ คนเล่นเวท <laughs> คนเล่นเวทชื่อแอน โอ้
อ๋อ
<coughs> กูก็งงใครคือแอนวะแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็พิมพ์ไปตอบแล้วใครคือแอนไอ้สัส มึงนี่คนจริงจริงๆเลย <laughs> ไอ้เหี้ย งงว่าใครคือแอนก็ถามเขาไปตรงๆเลยชิบหายแล้วมึงก็ได้รู้คำตอบแล้วว่าใครคือแอนเลิกกันยังฮะอะไรของมึงวะอะไรคือเลิกกันยัง
เลิกกันยัง มันอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ไง
เลิกจะเล่นกันทำไมล่ะครับ 7K ว้าวว้าวว้าว
เลิกกันเร็วๆเด้อ
เล่น ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยที่ไปวุ่นวายกับชีวิตพวกเขาอีกไอ้สัส คนโสด อะไรของมึงเนี่ย เปิดศึกแล้วเกิน ถามเมดดูครับ
ครับ
เฮ้ย
แอนขอเย่หน่อย
แอนขอ อะไรครับเนี่ย
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย อะไรแสะเพื่อ อะไรของมึงเนี่ยโอ้กูอ่านไม่ทันกูอ่านไม่ทัน
เพื่ออะไรแช่งคนอื่นอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ งงงี้คือเพื่ออะไรอ่ะ ไม่ได้แช่งอวยพร
กูโดน 4 กุมภา ยินดี
ยินดีที่เธอกับเขานั้นได้รักกันวยอเกินมา
กูชอบจังเลยสัตว์ผู้หญิงผู้ยำน้ำแตกแยกทาง
ฟันแล้วทิ้งคือเรื่องของเด็กอยู่นี้ป่ะ
งั้นมึงคงไม่เจอคนดีๆหรอก ฟันแล้วทิ้ง
มันว่ากูนี่แหละ
คนไหน
ด่าเด็ก ด่าเด็กคุณนอนหนูอ่ะคุณรู้จักเราดียัง
น้องหนูอ่ะ คุณรู้จักเราดียัง
คุณนอนหนูไง ขุน
ไม่ชอบ
ไม่ชอบให้คนอื่นมาว่านะ
ว้า เมื่อวานนะไอ้สัสอ๋อแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาแช่งอ๋อ
พรไง
อวยพรนะปักหมุดไว้ให้
แช่งตรงไหนเนี่ย
เออพวกนี้มันก็คิดไปแช่งอย่างเดียวเลย แพ้แล้วผ่านว่ะแล้วผ่านว่ะ
แช่งตรงไหน
แช่งตรงไหนอ่ะ <coughs> ไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามก็อยากร่วมวงชิบหายเลยอุ้ย อ่ะเข้าไปปุ๊บ
คุยอะไรอ่ะ คุยอะไรเหรอ
นักเปิดศึกไอ้เอนักเปิดศึกไอ้สัตว์เปิดไปทั่วเลยเหี้ย